อีกหนึ่งตำนาน แห่งจตุคามรามเทพบอกเลยรุ่นนี้ เดี๋ยวจะทำการขอโชคกัน จตุคามวัด ก้างปลา เดี๋ยวเป็นยังไง พบกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมครับ กับเพลย์ลิสต์นี้ครับ ขอโชค โดยผมเณรบูรพาครับ อย่างที่บอกครับ คือจริงๆอ่ะ มีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับ เคยขอถึงเรื่องของจตุคามนะครับ บอกให้ผมนำเสนอจตุคาม อีกนะครับ ผมก็ได้นำเสนอไป สองสาม รุ่นนะครับเท่าที่ผมพอจะมีอยู่นะครับ คือต้องบอกกับพี่น้องตรงว่าผมเองก็ มีจตุคามไม่กี่รุ่นนะครับนะ ซึ่ง ถ้าจะพูดถึงจตุคามในยุคนั้นเนี่ย ถือว่า เป็นการสร้างจตุคามที่เยอะมากนะครับนะ ก็ ถ้าจะเล่าประวัติย่อๆกันนะครับก็ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสักสี่สิบแปดได้นะตัวเลขกลมๆเลยนะสี่สิบแปดเนี่ยกระแสมาโอ้ยนะครับนะ ซึ่งกระแสจตุคามเนี่ยครับก็จะมาโด่งดังอยู่สักประมาณ สามปีกว่าๆนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึกจะไปสิ้นสุดแบบ กระแสเริ่มเซาลงอะนะ ในช่วงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับฝากๆมานะครับนะ กระแสเริ่มซบเซาลงนะครับนะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยว่าโอ้ยนะครับนะ ซึ่งอะไรครับนั่นคือประวัตินะครับ ของจตุคามแบบโดยย่อนะครับนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะจนไปถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบแบบตัวเลขกลมๆนะครับ วันนี้จะนำเสนอจตุคาม ของ วัดก้างปลา ครับ บอกเลยนะครับจตุคามรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับของวัดก้างปลาเลยทีเดียว ซึ่งถูกสร้างขึ้นในยุคนะนั่นแหละครับในระหว่างที่แบบปี๊ดสุดๆนะประมาณสี่สิบ แปด สี่สิบเก้าตรงนี้แหละครับนะ ผมก็จำไม่ได้นะเพราะมันนานแล้ว แต่ผมเนี่ย ไป ไปเช่าซื้อนะไปเช่าซื้อที่ ที่วัดก้างปลาเลยนะครับนะ ซึ่งก็ รุ่นนะรุ่นจตุคามรุ่นนี้ก็สัก เป็นชื่อรุ่นว่า เก้ามงคลหรือเปล่านะครับ เก้ามงคลมหาราชหรือเปล่านะอันนี้อันนี้ก็ไม่แน่นะเพราะข้อมูลรุ่นนี้นี่น้อยมากนะ ผมเองก็จำไม่ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกครับมันนานนะครับ วัดก้างปลานะพี่น้องครับอยู่ที่ถนนสายกระปางทุ่งสงนะครับตำบลตีวังนะครับ อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวนี้ทำวิหารสวยมากครับนะ หากพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะดูได้นะครับนะ แต่สมัยที่ผมไปเช่าจตุคามสมัยนั้นนะ ก็ยังไม่ได้สร้างนะเพราะว่าเพิ่งจะสร้างขึ้นมาในยุค หลังๆมาเนี่ยนะครับ รุ่นนี้นะถือว่าก็ได้รับความนิยมเยอะเหมือนกันนะครับในยุคนั้นนะครับ ซึ่งอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ นะด้านหนึ่งก็จะเป็นพระราหูนะครับเพราะส่วนใหญ่แน่นอนครับ ไม่ไม่หลักเมืองก็พระราหูนะแล้วก็สิบสองนักกษัตริย์นะ ที่อยู่อีกด้านหนึ่งนะของจตุคามนะครับ ในวงพระจันทร์นะครับถ้าพี่น้องสังเกต ในวงพระจันทร์ก็จะมีมวลสารนะครับนะ ซึ่งก็มีมวลสารหลายอย่างนะ เอาละครับทีนี้นะเราเข้าเรื่องของเรา นะครับ เราขอโชคบอกแล้วนะครับ เราจะขอโชคจากจตุคามนะของวัดข้างปลารุ่นนี้นะครับนะ เหมือนเดิมครับ ผมก็มีเลขนะ <laughs> พูดตรงไปนี่อันตรายไหมไม่รู้นะ เป็นใจนะถ้าเป็นบ้านผมเรียกใจนะครับนะ เมื่อวันก่อน เมื่อเมื่อคลิปก่อนถ้าพี่น้องดูจะขึ้นตัวสีแดง นะ วันนี้เราจะขึ้นตัวสีเหลือง นะเพราะเรามันเป็นสายเขียวเหลืองแดง นะครับ พี่น้องก็ดู ก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคู่กับจตุคามนะครับเป็นเลขใจนะก็เรียกเลขใจ พี่น้องก็ดูครับว่า เห็นอะไรบ้างนะครับ
และนับเวลาต่อจากนี้ไป ต้องดูดีๆครับ เดี๋ยวจะมีเลขใจผุดขึ้น อันนี้ แล้วแต่ดวง เออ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 
เป็นยังไงบ้างครับ และนั่นก็คือเรื่องราวนะของจตุคาม ใน แต่ละรุ่นนะเยอะครับเยอะเยอะมาก แต่ที่ผมนำเสนอนี้ก็คือรุ่นหนึ่งนะครับของวัดก้างปลานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็มี ออกมาหลายรุ่นนะหลังจากนั้นนะครับอ่ะโอเคครับ และนี่ก็คือขอโชค กับองค์จตุคามรามเทพ รุ่น ข้าวมงคลมหาราช ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยคนที่เข้ามาใหม่ แล้วพบกันใหม่ ในหวดหน้า สวัสดีครับ